Jewels behind the throne, into the night, out of the dark, take to the sky.
มาออกกำลังกายท่าต่อไปกับปุ๊เลยนะคะก็จะเกร็งต้นขานะคะเราเอามือซ้ายนะคะแตะท้ายทอยไว้นะคะจากนั้นค่ะเรายกขาซ้ายขึ้นมาให้ชิดติดศอกซ้ายนะคะแล้วเราปล่อยขาซ้ายลงโดยที่ขาซ้ายจะไม่ถึงขาขวานะคะปุ๊จะทำเซตละยี่สิบทีค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ แล้วเราก็ปล่อยขาลงได้นะคะคราวนี้เราก็จะสลับข้างค่ะคราวนี้ก็จะสลับข้างนะคะเป็นขาขวาค่ะเราเอาแขนขวานะคะแตะไว้ที่ท้ายทอยนะคะจากนั้นยกขาขวาขึ้นมาแตะศอกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยี่สิบทีนะคะสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเคค่ะท่าต่อไปเลยนะคะเราก็จะยกเข่าขวาขึ้นมานะคะแบบนี้ค่ะ ปล่อยลง นับหนึ่ง ทำนะคะเซตละยี่สิบทีค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเคนะคะคราวนี้ สลับข้างนะคะคราวนี้ก็จะเป็นยกเข่าซ้ายขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
Into the night, out of the dark, take to the sky, chasing the stars. All that.